สองดอกนี่ เมื่อกี้เห็นสองสาม นี่โซ่บ่จ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดนำกัน พาพี่น้องเอฟซีลุยเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า หาเก็บเห็ดผึ่งหวานจ้ะพี่น้อง ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิหมานบ่ แต่ว่าคนมาเก็บเห็ดหลายหลาย อันรถจอดเต็มข้างทางอยู่พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ดอกนี่ขาวจูนพูน ส่ำนี้ไปแกงพี่น้องเอ้ย จะแม่นหวานแซ่บ ถากแผลไปนิดนึงจ้ะ Bei mir heute auch nicht so was.
What a nice ist das?
เจออีกดอกแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนะ ตั้งเทเลอร์ตะเหมาะอยู่นั่น อยู่กลางแก่งเลยมึงดู นี่ กลางเดิ่นเลยนี่ หม่องนี้คนเก็บไปแล้วนี่พี่น้อง ฮอยเขาเจ้าตัดขาไปแล้ว แต่ว่าคือว่าแล้วเนาะ เขาเจ้าก็บ่เห็นทุกดอก คือเฮานั่นล่ะ เฮาไปเก็บเห็ด เฮาก็บ่เห็นซุดอกเด้พี่น้อง โอ้ย ดอกนี้ นี่ขอนล่อนอยู่ ทุกคนมาครบ นี่เห็ดเผิ่งหม่องนี้เนาะพี่น้อง นี่เขาจะหัวน้ำตาลเนาะ ขาจะตุมุ บ่คือเห็ดเผิ่งอันดอกขาวๆ แหม ดอกขายาวๆ เหลืองๆ นะจ๊ะ นั่นจะอีกพันธุ์หนึ่งเนาะ สองดอกนี้ เอาออกซะ บ่ซั้นตัดขาก็ยากนะจ๊ะ ฝนสีปอกแปกปอกแปกมาแล้ว ปอกแปกปอกแปกมาแล้ว โอ้ย ฝนตกคักๆ พี่น้อง ตกคักๆ มา มันฝนสิบ่ตกแม่มื้อนี้ไหม ไปต่อพี่น้อง สุดสวยเลย ทากไหม ทากอันตัวใหญ่ใหญ่ดีพี่น้อง ตัวแดงๆ ทากอันเมืองนอกพี่น้อง แต่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวขาเขาก็ยังอันแน่นอยู่นะจ๊ะ ขายังได้อยู่ เอาไปทอดก็แซ่บเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวป้ายุสิเอาไปชุบแป้งทอดเอาขาเขานะจ๊ะ ป๊าด จะมาขึ้นสูงเลย อันนี้เห็ดขอนสนจ้ะนี่ ขอนสนแต่ว่าเฒ่าแล้วจ้ะ แต่กินเห็ดขอนสนนี่ต้องกินอ่อนๆจ้ะ เพราะว่าเห็ดอันนี้ แต่ก็ต้องเอาไปต้มน้ำนานๆเลยจ้ะ เห็ดขอนสนนี่ ก็จะเป็นเห็ดแบบที่ว่าย่อยยากนะจ๊ะ แต่ว่าถ้ากินอ่อนๆนี่ก็คือว่าสิดีกว่ากินดอกแก่เด้อจ้ะ ดอกอ่อนๆกรอบๆไหม เอาไปหมกใส่หมูสามชั้นพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
Ein kleiner noch. Der Rest liegt da und traurig. So kommen die auf einmal hier. Und so schnell.
Wo?
Ja, alles voll.
โอ้
Liegen alle da. Einer geht noch. Ein kleiner steht dabei. Ich verstehe das nicht.
ป๊าดพี่น้อง มันเห็ดล้มละนี่ละนาด ดอกป๊าด จังใดจังบ่เห็นเห็ด กับผ่านหนีอยู่ดิพี่น้อง แต่ว่าได้บ่นี่ โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ นี่ขายังแข็งอยู่ ดอกก็ได้อยู่จ้ะ นี่ดอกนี้ยัง ดอกนี้ได้บ่ ดอกนี้ก็ได้อยู่พี่น้อง นี่ โอ้ หัวหลุดเร็วเนาะ ย่านหัวหลุดก็แฮงหลุดพี่น้องเอ้ย จับค่อยๆ ตุมุติมิ
Muss man doch mal vor.
นี่เห็ดผึ้งเนยจ้ะนี่ พระเอกเพิ่นเก็บมาเพิ่นนำมาวางไว้นำเห็ดเพิ่นย้านป้ายุหลงหม่อง ไปแล้วไปฮอดไสแล้วบุ อุ๊ยอดซ่อนเห็ดอันผึ้งเกาลักหม่องนี้นะพี่น้อง เขาออกบ่หลายดอกแต่ว่าเขาสิดอกตุมุติมิงามงามออกนำมอสแล้วมื้อนี้ได้แต่เห็ดดอกอ้อๆพี่น้องเอ้ยดอกตะเมาะแต่แมะแม่จ้ะ ดอกพ่อแกงแซ่บๆหวานๆนะพี่น้อง แกงเห็ดผึ่งหวานนี่โอ้ยนี่แหละเห็ดที่แซ่บที่สุดนะพี่น้องเห็ดผึ่งหวานนะฝรั่งเขาเจ้าก็มาเก็บหลายหลายเห็ดมื้อนี้ เมื่อกี้เห็นสองสามคนเข้าป่านี่พี่น้อง นี่ สองสามคนหมดดิออกไปเมื่อกี้ ลุงจอดว่าเขาเจ้าลืมเห็ดพะนะโอ้ยเขาเจ้าบ่ลืมดอก ถ้าเขาเจ้าเห็นนี่บ่ลืมเนาะบ่มีว่าสิลืมเด้อเห็ดผึ่งหวานนี่มันหายากนะพี่น้อง โอ้ยคันแม่นทากบ่อันนั่นเนาะพี่น้องจั่งแม่นสิงามซะสองดอกนี่เรียงกันสองดอกนี่แหม พู้นน่ะ เบิ่งติล่ะ จ้ะ ว่าสิออกไปขึ้นรถพี่น้องเอ้ยโชคดีมาพ้อดอกนี่อีกต้อมเมาะอยู่นี่แหมเบิ่งสวยๆนะ แน่นปึกเลยค่ะ ว่าสิไปขึ้นรถเบิ่งป๊าดโชคดีแท้ พ้อเห็ดงามๆอยู่ข้างทางคนผ่านไปผ่านมาก็บ่เห็นพี่น้อง ข้างทางอีหลีเด้อจ้ะ โอ้ยรถจอดอยู่ทางหน้า เบิ่งว่าได้หลายปานใดหมานปานใดพี่น้องมื้อนี้ ก็ได้พอไปอยากไปกินอยู่จ้ะพี่น้องได้ ส่วนมากก็ได้แต่เห็ดผึ่งหวานเนาะจ้ะมื้อนี้ถือว่าโอเคอยู่ ขนาดคนมาเก็บเห็ดหลายๆแหมพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเก็บเห็ดเนี่ยมันได้ดอกตุมุตะแมะอันตุมุติมินี่ดอกนุ่มๆเห็นบ่จ้ะนี่ ดอกนุ่มๆเนี่ยเห็นบ่จ้ะ นี่ แต่พอไปอยากไปกินอยู่ขนาดคนมาเก็บเห็ดหลายหลายพี่น้องมื้อนี้หลายอีหลี เพราะว่าวันเสาร์เนาะ คนเก็บเห็ดนะก็เลย ถือว่าเอ้าได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโชคดีที่พี่น้องเพราะว่า คนเข้าป่าหลายมื้อนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้ะเด้อ FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า